ปีนั่นล้มเอาไปตรงนั้นเลย
เตี้ย
นั่นปลูกเสริมนั่น
อ๋อ
นั่นน่ะ ไอ้ ต้นนั่น
เดี๋ยว
บานเบิดแล้วต้นนั่นมีแต่หน่วยแล้ว
เดี๋ยวยางเลาะเบิ่งให้
นี่ดอก
ตอนนี้คุณพิกุลศักดิ์พาเลาะให้ครับ มาเลาะเบิ่งสวน
ไอ้
ทุเรียน
ดอกมันสอง
ดอกต้นนี้สองรุ่นเนาะ
ตัวนี้สองรุ่นเนี่ยหน่วย
โอ้แมนอยู่เลยไอ้ที่เป็นหน่วยอะไรก็มีเนาะ
แม่นเนี่ยนะหน่วยซ้ำไอ้ ขวดเอ็มร้อยแล้วนะทุกเนี่ย
แมน
อากาศแปลกๆปีนี้
สภาพอากาศมันบ่คือเก่าหรอ
ต้นนี้รุ่นเดียวเบิด
มาชมสวนทุเรียนของคุณพิกุลศักดิ์ศรีหะ ในการดูแลเนี่ยดูแลยากวะ ทุเรียน
โอ้ยากเติบ
ยากเลย
ต้องเอาใจใส่
อ๋อ
ต้องเอาใจใส่ถ้าบ่เอาใจใส่แล้วเรียบร้อย
ถึงแม้ว่าสิได้ผลผลิตไปแล้วก็ต้องดูแลต่อ
ดูแล
ดูแลต่อเนื่องเลยเนาะ
แม่น มันเผลอบ่ได้นะไอ้พวกนี้นี่
ครับครับครับ
ไว้นี่ปัญหามันแบบนี้นี่
อันนี้คือ
มันปล่อยปละละเลยบ่ได้เนี่ยเผลอบ่ได้เนี่ย
ครับ
การหนักเนี่ย
แม่นอยู่
นี่ยังดีนะมันขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้
นี่
มันเป็นยังไงมันเยิ่ม
มันเน่าแล้วไอ้ถ้าเอาออกก็ต้องเอาเปียกออกให้เบิดเลย
มันเน่า เอาเปลือกออกแล้วทายา
เออ อันบ่แก่นมันก็บ่ต้องทากับลอกแต่เปียกมันเน่าถึงใดก็ลอกถึงนั่นนะแล้วก็
เออเออเออ เออ
ผสมยาทา
อืม
ต้นนี้ยังสองรุ่น นึงเลยหน่วยซ้ำพุ่นแหละพุ่นน่ะ
เออเออเออ
<laughs>
มีเป็นหน่วยแล้วก็มีที่เป็นดอกก็มี
นั่นน่ะ โอ้
ออกพร้อมกัน
อากาศมัน
มันอยู่ กัน
ต้นนั่นรุ่นเดียวเบิดนั่นต้นใหญ่นั่นนั่น
ทุเรียนนี่ เห็นว่าราคาแพงๆนี่
โอ้ ถ้าบ่เอาใจใส่นี่อันอย่าคิด เพราะว่าโลกมันเข้าไว้
การดูแลมันยาก
ยากยาก
ดูแลยาก
ยากกับแพง
เพิ่นปลูกทุเรียนเพิ่นบ่ได้ปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะครับเพิ่นมีปลูกพืชอย่างอื่นแซมนำ
เบิ่งมานี่มันไอ้ ต้นนี้สองรุ่นนี้เลย
อืม
สองรุ่นนี่หน่วยซ้ำนี่แหละก็มี
อืม
กำลังบานก็มี
เออเออ
มันสองรุ่น
ปกติทุกปี มันเป็นจังซี่บ่
บ่ปีนี้แหละ
โอเคอ๋อ
<laughs> ปีนี้
อืม
โอ้ทุกปี ปีกายนี่ รุ่นเดียวตัดรอบเดียวจบเลย
อืมอืม
ปีนี้ โอ้ เอาใจยากแล้วปีนี้อยากเอาใจยากเนี่ย
อืมอืม
ถ้าออกพืบขึ้นมายังต้นนั่นน่ะเลาะไอ้ดอกชุดเดียว
อืม อืม
มึงนี่
อืม
ต้นนี้ขึ้น ต้นนี้ขึ้นแล้วนี่แต่ก่อนเป็นแบบนั้นล่ะ
สวนทุเรียนนี่ไอ้
เนี่ยพอมันขึ้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นบ่เนี่ย
บ่ได้เฮ็ดง่ายๆโอเคครับครับโอเคครับ เพราะว่า
ขึ้นแล้วเห็นบ่เนี่ย
อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว
บ่เริ่มแล้วมันขึ้นแล้วนี่
โอ้ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนี่นี่
นี่เปลือกเขาก็เริ่มหอมเขาเริ่มหุ้มเรื่อยๆเนาะ
เนี่ย พอขึ้นเปียกกับสีหุ่มแบบนี้
อืมอืมอืม
นี่ ขึ้นแล้ว แต่ก่อนก็เป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อ โอ้ต้นนี้ดกเว้ย
ไอ้แต่ว่าดอกดกคักปีนี้พูดเนาะ
อืมดอกดก แม่นอยู่
ขึ้นแล้ว ซุ้มที่ว่ามันได้ผลนี่นะบ่เกี่ยวกับไอ้ทุเรียนสาวนะบ่เกี่ยวกับทุเรียนน้อย
โอเค อืม ต้นนี้ออกไปกระทั่งอยู่โค่นนี่
ไอ้ ต้นปีนี้รู้สึกว่าไอ้ออกหลายในดอกชุดเดียวกันเบิดนี่
แสดง
ต้นนี้ตั้งแต่ไอ้เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆพุ่นนี่เพิ่นปลูกไว้นี่
อืมอืม
มันตายแล้วอันค่อยเอาเลี้ยงไอ้ยอดมันขึ้นมาใหม่นี่
โอ้อันนี้คือต้นเก่าต้นแก่ในสวน
เนี่ย ต้นเก่าต้นแก่เลยตั้งแต่เพิ่น ไอ้นั่น โอ้เหลืออยู่ต้นเดียว
มันตายที่นี่มันเหลือแต่ยอดเอ้ยมันเหลือแต่โคน
ไอ้ค่อยอัน เลี้ยงยอดมันขึ้นมาใหม่
อืม
โอ้กลัวเสียวได้
มันฟื้นตัวขึ้นมาเนาะ
นี่ มันขึ้นแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
โอเคโอเค
พูดนะดอก
นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสวนทุเรียนไอ้เขาเฮ็ดทุเรียนเนี่ยบ่ได้ว่าเสียง่ายๆนะครับนะ บางท่านอาจจะว่าทุเรียนคือแพงแท้ แต่ว่าที่มาที่ไปของการแพงก็คือ
มัน โอ้โห
เราเพื่อสิได้ทุเรียนไปขึ้นตาซังเนี่ยมันก็ผ่านอีหยังมาอีกหลายอย่างนะครับ
บ่แม่นมาสิเอาได้ง่ายๆเด้อ
อืมอืมอืม
ง่ายก็เลี้ยงลูกน้อย
อืม เสาแรงเสาแรงต้องเฝ้าต้องดูแลอยู่ตลอดเนาะ
ไอ้
ครับ
เลี้ยงลูกน้อยว่ายังยากกว่านี้เด้ ไอ้ง่ายกว่านี้
ทุเรียนนี่ยากกว่าไอ้
โอ้ย ครับ
ตั้งแต่ดูแลเรื่องดงเรื่องดินเรื่องต้นเรื่องใบหยังก็ต้องดูแลหมด ต้องเฝ้าต้องสังเกตโคนเน่าโคน
นี่บ่ให้ไอ้นั่น ปลูกไอ้ ชมพู่คุณ
แบบปลูกแบบผสมผสาน นี่แหละคือสวนทุเรียน
ต้นนี่รู้สึกว่าคักเติบบ่เถาะ แต่ว่าอันพร้อมอันเพิ่นมาอยู่อันที่ใหม่ๆพุ่นละต้นนี่ ดีนะยังเอาทันนี่
แผลทั้งต้น
ไอ้เลี้ยงยอดมันขึ้นใหม่นี่ นี่ เนี่ย คันถ้าบ่ถากออกมันนี่เน่าลามไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เนี่ย ต้องถากออกแล้วก็ลอกออก นี่เซาแล้วตัวนี้เซาเยิ้มแล้ว
แล้วการใส่ปุ๋ยการดูแล ดูแลจะได
ไอ้ถ้าตัดหน่วยออกปุ๊บนี่อัดปุ๋ยเลย
อัดปุ๋ยเลย
อยู่นี่ผมอัดปุ๋ยเลย
อ๋อ
ตัดหน่วยออกเบิดปุ๊บก็คืออัดปุ๋ยแล้วก็พอแต่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาทับ ฉีดยาบำรุงต้น บำรุงใบ
บำรุงต้น บำรุงใบ
ครับ ไอ้
ที่แน่ๆคือต้องตัดหญ้าเรื่อย
ๆ แม่น บ่ให้ไอ้โคนนี่มีไอ้นั่น น้ำพวกนั่นสะสม ไอ้รอบโคนนี่บ่ได้ มันเกิดเชื้อรา มันเน่า
อ๋อ ก็ต้องกวาดต้องหยังบ่
แม่น นี่ต้องกวาดออกเบิด นี่เดี๋ยวก็ต้องกวาดออกเบิด
เออ โอเค
โคนทุเรียนก็ยกสูงๆ บ่ให้มันถืกฮากทุเรียน
เออ
ถ้าถืกฮากเชื้อราก็เข้าอีก
เป็นแผลบ่ได้อยู่เนี่ย ยาก ผู้ใดว่ามีทุเรียนหลายๆ บ่แม่นของเล่นๆ เลย
โอ้ อาการคัก
เรามีสัตว์รบกวนบ่
โอ้ย อันมี
กระรอกอ่ะ
แม่น
อ๋อ คือช่วงที่เป็นหน่วยก็ต้องเฝ้า
นี่ไอ้ปีนี้ติดหน่อย กำลังแก่ แก่กว่านี้
โอ้ หน่วยสวยตัวนี้
สวย
แต่บ่ค่อยติดปานใด
ไอ้มันกำลังสิออกใหม่
อ๋อ แต่ว่าก็พอดีเขาสิออกเรื่อยๆ แม่นบ่
เออ ออกเรื่อยๆ
อ๋อ
ว่าแต่ได้ปุ๋ยได้ไอ้นั่น ฉีดยาไอ้ฆ่าแมลงให้ สิออกเรื่อยๆ กินเบิดปี
อ๋อ
พอแต่เด็ดชุดนี้ออกไป ชุดนี้แก่ ชุดก็ดอกไม้ก็ขึ้นมาอีก
อ๋อ เขาสิออกเรื่อยๆ ว่าเถอะ
ออกเรื่อยๆ
สมสกุลนี่เนาะ
กินอยู่อันปี
อ๋อ
คนเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี
อ๋อ
ตำบลโคกโป่ง
ครับ ครับ
ไอ้บ้านวังเตียน แล้วมาอยู่นี่
นี่คือเป็นการมาเที่ยวชมสวนทุเรียนนะครับ เพิ่นปลูกพืชแบบผสมผสาน เพิ่นบ่ปลูกแบบเชิงเดี่ยว มีพืชหลายๆอย่าง หมากปีนี้ราคากับหมากแข่งกับ40 50พุ่นเด้อเนี่ยหมากแข่ง ก็พอได้เงินใส่ ถึงปลาถึงหอย บ่ได้ขายก็ได้กินก็ยังดี
แม่น หาต่อไปนี่หากินบ่ได้
แม่นอยู่
นี่บ่ปลา ถ้าเรา ปลูกบัวนำ
โอ้อยู่นี่ร่มรื่นดีเว้ยอากาศเย็น
นี่ไงไอ้ต้นนี้ออกอยู่นี่ หลายอยู่
นี่ครับ ปลาหมาก นี่ปลาหมากเพิ่น
ปลาหมากปลามังคุด
ปลาหมากปลามังคุด ดูทางขามันก็มีสระ
นี่บ่อปลานี่
มีบ่อมีเพิ่นเลี้ยงปลาพร้อม
เออเลี้ยงทั้งหอยทั้งปลา ปล่อยปลา นี่นะ บัว นั่นน่ะไอ้บ่อปลามีบัว
โอเคโอเค
เพราะว่ามันเป็นอันนั้นอยู่ในหันนี่มันต้องอยู่ในอันนี้
เดี๋ยวจะยกหอยให้
มันตกลงอาทิตย์พุ่น หอยโข่ง
โอ้นี่หอย เออนี่ อันนี้ มีหอยนี่หอยนี่
หอยนี่หอย
เออหอย
หอยหอย
นี่หอย
หอยขมหอยโข่ง
หอยขม
หอยโข่งน้ำ
อันนี้ก็พอได้ต้มนี่เนาะ
หอยบ่ว่าต้มแล้วคันเจ้าบ่สิคร้านเจ้าก็ลงเอาแม่
ต้มได้แกง เออเนี่ย
แกง ไข่มันก็มี ลงไปอยู่หม่องเขาเป็นขี้เลนหม่องนั้นเป็นขี้เลน แล้วก็ปล่อยน้ำออกไป พอยามนั้นให้มันไหลออกไปหลายเติบเขาก็ปิดน้ำไว้น้ำทางนี้ก็ลดพอน้ำนี่ลดลงหอย ไปข้างนั่นก็เป็นหอยขัวบ้านเฮาหั่นแหม
ยายลำไอ้บ้านกับบ้านเก่าอยู่ไสก็มาจากไส
อยู่อำเภอห้วยแถลงอยู่โคราช
อยู่ก็อยู่โคราชเป็นโคราชก็ลงมาอยู่นี่ดนยัง
อยู่28
ตั้งแต่ปี28นะโอ้เพิ่นก็มาอยู่ดนเลยเนาะ
แต่28มาอยู่นี่
ก็ถือว่า30กว่าปี30กว่าปี อันนี้ผักกระแยงสิ
ผักกระแยงบ้านเฮาล่ะ
อ๋อ โอ้ย ผักกระแยงเดี๋ยวเอาแกงปลาดิแซ่บด้วยนี่อันนี้
ปลาคอเนาะ
อันนี้ครับบรรยากาศ ปกติผักกระแยงมันมีหนาฝนมันหรือ
โอ้บ้านเฮาบ้านนี้มีทุกหนามีเฉพาะหม่องที่ว่าหม่องได้ปลูกเด้
บรรยากาศดี อยู่ไกลคลองอยู่คลอง
น้ำไหลตลอดปี
นี่ในสวนเนี่ย ไหลอยู่ไอ้ตลอดปี
แต่ว่าความแข็งแรงหั่นต้นนั่นปลูกก่อน2ปี
อ๋อ
ยังบ่แข็งแรงเท่านี้
แต่ว่าต้นนี้สิแข็งแรงกว่า
<laughs> แม่นนี่
เรา
เม็ดนี่ ไอ้เอาอันเม็ดไอ้บักทุเรียนไอ้บ้าน
ทุเรียนบ้านมาปลูก
เอามาปลูก
เสร็จแล้วก็มาเสียบอีกทีนึง
เสียบข้างนี่เป็นกัน
โอเค โอเค
นี่ข้างล่างมันเป็นต้นเม็ด
เพิ่นบ่ได้ปลูกต้นพันธุ์สำเร็จมาปลูกนะครับ
เสียบข้างเอา
เอาก็มาเสียบ
นั่นก็แม่นนั่น เสียบข้างเบิดนี่ พู้นแม่น แม่นเบิดนี่
แม่น
นี่นั่น นั่น เพิ่งไปเสียบใหม่นั่น
เออ เออ
เสียบข้าง เพิ่งไปเสียบใหม่ นี่ นี่ นี่
นั่นแหละ
นี่ ไอ้พู้นน่ะ
เออ ไป ไป
ไอ้อยู่หน้าบ้านก็ต้นเสียบข้าง ต้นนั่นก็เพิ่งไปเสียบเหมือนพันผ้าอยู่นั่น
หม่องใดที่ว่างๆ นี่เพิ่นบ่ให้ว่างก็ปลูกตะไคร้ ปลูกสับปะรด ปลูกอิหยังก็ปลูก ว่าอิหยังปลูกได้ปลูกหมดเลยเนี่ย
บ่ให้ที่ว่าง
เออ บ่ให้ที่ว่าง ยามอันนี้นะครับ ยามมีงานส่วนรวมเพิ่นก็ออกไปช่วยงานส่วนรวมอยู่เรื่อยๆ นะครับ คุณพิกุลศักดิ์นี่ฮะ ยามนั้นเพิ่นก็มาดูแลสวนเจ้าของ
ต้นนี้ไอ้ถ้ามันยังเบิดนี่ก็เป็นบ่ต่ำกว่า 50 พุ้นเด้อ
ต้นพุ้นน่ะ สิจ่งไว้ 50 เลยติ
ไอ้บ่เอาไว้ถึงดอก
อ๋อ บ่
ปีกายนี่มันได้ 25 หน่วย มันมีต้นหนึ่งได้ 25 หน่วย
ได้หน่อย
ใส่แต่ยาฆ่าแมลง
ใส่แต่ยาฆ่าแมลง บำรุงปุ๋ย บำรุงหยังไป นี่แหละครับว่าไอ้สวนทุเรียน ผู้ใดว่าทุเรียนแพง มันแพงย้อนหยัง คือต้นทุนในการดูแลมันสูงนะครับ ว่าทุเรียนบ่ได้เบิ่งดูแลได้ง่ายๆ
ต้องเอาใจใส่ ใบมันบางๆ เหลืองๆ แล้วทุเรียนบ่ค่อยสมบูรณ์ ไอ้ ปลูกพริก ปลูกตะไคร้นำ
ต้นนี้ตัดถิ่มละ ไว้แม่นเป็นหน่วย
พามาเบิ่งสวนเด้อครับเด้อ มาชมสวน มาเลาะสวน สวนทุเรียนเขาเจ้า เบิ่ง ไปเบิ่งความร่มรื่น
เป็นยอดลงมาเนี่ย
ก็มาเลาะตามสวน มาเลาะตามสวน เบิ่งสวน เบิ่งวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเฮาที่มาอยู่ทางภาคใต้นะครับ เพิ่นใช้ชีวิตอยู่จั่งใด พืชหลักของเพิ่นก็คือต้นทุเรียน มีหมาก มีตะไคร้ มีส้มสกุล มังคุด ก็เป็นพืชรองนะครับ เป็นพืชเสริมรายได้ อันนี้ครับ
ฝากแนมลุงทั้งหมุนทั้งมือเนาะครับ จะไปจับมันมันที่ห่วงมือ ไอ้ซี่เขายังไม่ซี่อยู่
สิล่นสิ
ไป
ก็เป็นเด็กน้อย
เด็ดทิ้งแล้วหน่วยใดมันบ่คือเด็ดทิ้งเบิด
เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ลำมาอยู่นี่ตั้งแต่ปี 2528 เนาะ ที่ผ่านมานี่ก่อนที่ปลูกทุเรียนแม่ยายลำก็ปลูกพืชอีหยังแน่นะ
ปลูกกาแฟ
กาแฟ ไอ้แปลงนี่เห็นบ่
แปลงนี่ล่ะแต่ก่อนนี่กาแฟเบิด มาที่แรกมาปลูกกาแฟ
ตั้งแต่
พอแต่กาแฟแล้วๆก็ได้มาแบ่งนี่ให้ลูกไปแล้วเขาก็ปลูกปาล์ม แรกนี่ก็ปาล์ม พอมาปลูกปาล์มแล้วมัน สวนมันหน่อย ก็เลยว่าเห็นเขาปลูกทุเรียนเห็นเขาได้กันก็เลย ลองปลูกทุเรียนเบิ่งมันก็ได้แบบ ก็เพิ่งจะปลูกใหม่เนาะ สิได้คือเพิ่นก็บ่ทันได้ได้ล่ะแต่มันก็ พอใส่ได้อยู่นะ
พออยู่ได้บ่ในฐานะคนอีสานที่มาอยู่ภาคใต้แล้วก็เฮา
ว่า
ทำอาชีพนี่ก็ว่า
ปลูกทุเรียนนี่ใส่ได้